โอเคครับ จากนั้นก็ให้เติมน้ำตาลสดลงไป ก็ส่วนผสมครับ ก็จะมีมะพร้าวตำ2ลูก แล้วก็จะมีลูกยอครึ่งกิโล แล้วก็กล้วยหอมครึ่งกิโล แล้วก็น้ำตาลสด โอเคครับ เติมลงไปนะครับ ให้หมดนะ โอเค จากนั้นก็ขยำให้มันเข้ากับน้ำตาลสดเลย หมักไว้3อาทิตย์นะครับผม โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับก็อยู่กับพี่ข้าวตามเคยก็วันนี้พี่จะมาสอนหมักเหยื่อนั่นเอง ก็จะเป็น เหยื่อที่ใช้ผสมประมาณว่า ใส่แค่ลำแล้วก็ผสมขนมปังแล้วตกได้เลย แต่เราต้องหมักใช้เวลานานหน่อยนะ ประมาณ 3-4 อาทิตย์ เดือนนึงแหละ เดือนกว่า ต้องมีครับลูกยอสุก เน้นนะสุก เนี่ย ถามว่าไม่สุกได้ไหมเอาไปบ่มก่อนเย็นๆ กล้วย หอม ที่เป็นกล้วยหอมแบบ ตามสวนนะ เป็นกล้วยหอมเศษ ประมาณ เท่าที่เราหาได้แหละ <laughs> เพราะมันก็ไม่ได้สูตรตายตัวอยู่แล้วว่าต้องใช้อะไรเยอะอะไรน้อย แล้วก็จะเป็นมะพร้าว ของพี่ใช้เป็นมะพร้าวที่หมักมาแล้ว แต่ คนที่ยังไม่หมักก็ไม่ต้องอะไร ก็ใส่ได้เลย เพราะว่ายังไงมันก็มาหมักในนี้อยู่แล้ว นี่นะครับ ไป ถ้าคนที่ยังเป็นมะพร้าวสดนะ ให้เอาไปปั่นหรือเอาไปขูดก่อน เอามาหมักมันจะดีมาก แล้วก็อีกอันนึง น้ำตาลสด มาที่สอนทำให้นำมะพร้าว ถ้าใครที่ไม่ได้ปั่นก็เอามาตำนะครับ พี่ก็จะได้ตำเพราะพี่เพิ่งหั่นเฉยๆ โอเค ตำให้ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวพี่ตำแป๊บนึง โอเค ได้ไหม พี่ขี้เกียจไปหาช้อนว่ะ ได้มะพร้าวมาแล้วครับ หอมแบบหอมชิบหายมะพร้าว โอเคเดี๋ยวพี่ขอเวลาตำให้มันหมดก่อนนะ โอเคนะครับจากนั้นก็เอากล้วย ลงไปตำต่อ กล้วยหอมนะ ถ้าถามว่ากล้วยน้ำว้าใช้ได้ไหมพี่ พี่ก็ไม่แน่ใจนะพี่ไม่เคยลอง แต่มันน่าจะไม่ได้มั้งแต่น่าจะได้มั้งดีไงไม่รู้เดี๋ยวพี่ขอลองให้ดูก่อนนะ เต็มหน้าพี่ดิ โอเคเมื่อเละได้ที่แล้ว ถ้าอย่างนี้เป็นต้องใช้ช้อนว่ะ ผสมกับมะพร้าวเลย น่าจะอัตราส่วนประมาณครึ่งโลต่อครึ่งโล ไป โอเคเลือกใช้ครก ลูกยอ นี่ครับ ลูกยอนี่คือบี้เลย ใช้มือนี่บี้บี้บี้อย่างเดียว ไม่ต้องถามมันกลิ่น แต่หมักมาหอมลูกยอเป็นอะไรที่แปลกมาก โอเค พอ ที่เราใส่กระปุกก่อนแป๊บนึง แล้วก็เทใส่กระปุก ลูกยอสดก็ตัดใส่เลยนะ พี่ขี้เกียจรอละ ฝานเล็กๆใส่แล้วกัน